บิ๊กต่อไปสำนักนายกดูโครงการจิตอาสาและม็อบ บิ๊กต่อเข้ารายงานตัวที่สำนักนายกแล้วได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการจิตอาสาและเรื่องม็อบยอมรับทำหน้าที่บกพร่องไม่สามารถทำให้องค์กรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้ารายงานตัวที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีว่าหนังสือมอบหมายงานจะออกในวันนี้แต่เบื้องต้นพูดคุยและได้รับมอบหมายให้เป็นที่ปรึกษาโครงการจิตอาสาที่ตนเองดูอยู่แล้วนอกจากนั้นยังได้มอบหมายให้ดูแลงานเรื่องม็อบและจะเข้ามาทำงานทุกวันโดยในช่วงนี้ยังมีเรื่องของการเข้าเวรในกรมราชองครักษ์ที่ยังปฏิบัติอยู่ด้วย โดยวันนี้ไม่ทราบนโยบายของนายกเพราะไม่ได้ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนที่นายกพูดเรื่องแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในที่ประชุมนั้นบิ๊กต่อกล่าวว่าก็อย่างที่บอกไปถ้าตนออกมาแล้วสำนักงานมันดีขึ้นก็ดียืนยันตนไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเคยบอกว่าจะทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเหมือนบ้านอยู่กันแบบพี่น้องแต่เมื่อมาถึงตรงนี้นายกท่านก็เข้ามาจัดระเบียบเชื่อว่าท่านทำหน้าที่ผู้บริหารได้อย่างถูกต้องตนเองยอมรับอยู่แล้วยินดีและไม่ได้กังวลอะไรมาอยู่ที่นี่ก็ดีไม่ต้องห่วงว่าจะเครียดส่วนห้องทำงานอยู่ที่ชั้นสี่ ภายในห้องศูนย์ประสานงานจิตอาสาภาครัฐสำนักงานกุมภาพันธ์ ส่วนเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตนเองลงไปยุ่งเกี่ยวอีกไม่ได้เลยให้เป็นหน้าที่ของรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามกระบวนการยุติธรรม ทั้งนี้ในฐานะหัวหน้าหน่วยต้องยอมรับว่าการบริหารจัดการให้องค์กรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตนเองทำไม่ได้ถือเป็นความบกพร่องของตนเองนายกซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารก็ต้องมาดูแลในเรื่องนี้ตนเองยอมรับอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการตั้งคณะกรรมการสอบนั้นตนเองยังไม่ทราบรายละเอียดว่าต้องมอบหลักฐานอะไรหรือไม่แต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือถ้าทางคณะกรรมการต้องการข้อมูลอะไร พร้อมตอบนักข่าวว่าตนเองไม่น้อยใจเลยเพราะช้าหรือเร็วอย่างไรก็ต้องลุกงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาวันนี้ถอดหัวโขนที่นั่นออกวันนี้ก็มาใส่หัวโขนที่นี่ช้าเร็วก็ต้องจากกัน ส่วนเมื่อวานไม่ช็อกเลยกับเรื่องที่มีการเด้งตนเองเพราะส่วนตัวรู้ก่อนอยู่แล้วว่าจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้น บิ๊กโจ๊กปัดเป็นเด็กจันทร์ส่องหล้าบอกอยู่ไหนก็สบายใจหมดอย่าไปคิดมาก บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเข้าสำนักนายกรายงานตัวหลังถูกเด้งบิ๊กโจ๊กยิ้มรับกลับบ้านเก่าแจงตามดูทักษิณทำตามหน้าที่ยันไม่ใช่เด็กบ้านจันทร์ส่องหล้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกสุเรศหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาหกสิบ วัน ล่าสุดเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้เดินทางเข้ามาที่ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อรายงานตัวกับธีรพงษ์วงศ์ศิวิลาศปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยใช้ทางเข้าอีกอาคารและเดินขึ้นบันไดชั้นสองมาที่หน้าห้องปลัดโดยไม่ผ่านด้านหน้าที่มีสื่อมวลชนรออยู่ยังให้ส่วนล่วงหน้ามาดูและขับรถเพื่อดึงดูดความสนใจและยังทำมินิฮาร์ทให้นักข่าวด้วย หลังใช้เวลารายงานตัวนานกว่า ห้าสิบ นาทีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าโดยได้รับมอบหมายให้ดูงานจิตอาสาซึ่งตนทำอยู่แล้วถึงให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลชุมนุมต่างๆเนื่องจากเราก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาซึ่งตนจะเดินทางเข้ามาทำงานทุกวันแต่ยังคงต้องเข้าเวรราชองครักษ์อยู่ ส่วนที่นายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายไม่ให้มีแบ่งฝ่ายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าถ้าเราออกมาแล้วทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีขึ้นมันไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเราอยู่กันแบบพี่น้องตนพยายามสร้างตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปรับตำแหน่งว่าเราจะทำบ้านให้เปลี่ยนแปลงแต่มันออกมาในลักษณะนี้นายกจึงต้องเข้าไปจัดระเบียบและตนเชื่อว่าในการบริหารราชการแผ่นดินท่านทำหน้าที่บริหารได้อย่างถูกต้องตนรับและยินดีอยู่แล้วไม่ได้คิดหรือกังวลอะไรอยู่ที่นี่ก็ดีเรื่องรับงานเอกสารตนก็ทำอยู่แล้วขออย่าหะ ตั้งว่าจะเครียดหรืออะไร ส่วนที่นายกกล่าวว่าให้เรื่องนี้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าเมื่อตนลุกมาแล้วเรื่องของรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้อีกแล้ว เมื่อถามว่าหนังสือย้ายเมื่อวานนี้ใช่คำค่อนข้างรุนแรงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าตนยอมรับตนเป็นหัวหน้าหน่วยทำให้องค์กรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้มันเป็นความบกพร่องเมื่อเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารต้องกำกับดูแลในส่วนนี้ตนยอมรับสภาพคนรู้ตนก็คาใจอยู่ยังบอกกับบิ๊กโจ๊กว่าเราไม่ได้นั่งคุยกันตนพยายามทำสภากาแฟให้พี่น้องได้มาคุยกันเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เจ้านายไม่ใช่หัวหน้าซึ่งก็โอเคในระดับหนึ่ง เมื่อถามว่าจำเป็นจะต้องมีการทำเอกสารชี้แจงคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาสอบเรื่องนี้หรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าถ้ามีการเรียกก็พร้อมที่จะยื่นเอกสารจะยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกน้อยใจแม้อายุราชการจะเหลือน้อยก็ตามแต่จะช้าหรือเร็วอย่างไรก็ต้องลุกอย่างไรงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลา วันนี้พี่ถอดหัวโขนอยู่แค่ตำแหน่งผบ.ตำรวจ หัวโขนในการปฏิบัติหน้าที่เราก็ถอดออกพี่มานั่งที่นี่ก็ใส่หัวโขนที่นี่โรงละครของเราเลิกแล้วก็เก็บฉากเก็บเครื่องแต่งตัวปิดไฟหอบเสื่อกลับบ้านนะเราก็เท่านั้นชีวิตเรามีเท่านี้คุณจะมาเครียดอะไรมาเร็วก็ต้องจัดกันผมไม่เครียดหรอกยืนยันไม่ช็อกเพราะรู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้วรู้ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเรียกเข้าพบด้วย รู้ส่วนตัวอยู่แล้ว เมื่อถามย้ำว่าที่โดนเด้งครั้งนี้เป็นเพราะเราจัดการเรื่องในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้ใช่หรือไม่ตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าใช่ยกนิ้วโป้งขึ้น ขณะที่พลตำรวจเอกสุเรศก็เดินทางมาที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในเวลา ศูนย์เก้า ห้าสิบห้า เพื่อรายงานตัวเช่นด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ก่อนเปิดเผยกับสื่อมวลชนสั้นๆว่าตนมีความคุ้นชินรู้ห้องหมดเพราะกลับบ้านเก่าเพราะเคยมาอยู่นี่แล้วสองปียืนยันไม่กดดันที่ต้องกลับมาที่นี่มีงานอะไรเราก็ทำคาดว่าทางสำนักนายกเตรียมงานไว้ให้แล้วเมื่อคืนตนก็นอนหลับสบายดี ซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ต่อสายนัดหมายกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อมารายงานตัวตรงเวลาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไม่ได้มีการแนะนำอะไรเป็นการส่วนตัวเพียงบอกว่าจะทำงานห้องไหนอย่างไร ส่วนที่ถูกโยกเข้ามาพร้อมกับผบ.ตำรวจนั้นก็ไม่มีอะไร สำหรับการเรียกตัวเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่สองแล้วจะมีครั้งต่อไปอีกหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าแล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะมอบหมายให้ไปทำงานที่ไหนก็ต้องทำแต่ต้องมีวินัยขณะที่งานที่รับผิดชอบอยู่ก่อนหน้านี้ตนไม่ห่วงมั่นใจว่ารักษาราชการแทนผบ.ตำรวจจะสามารถสานต่อและกำชับมอบหมายงานให้งานให้บุคคลอื่นทำต่อไป ส่วนบกน.สองเรียกตัวให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาครั้งที่หนึ่งในคดีฟอกเงินนั้นยืนยันว่าตนยังไม่ได้รับหมายดังกล่าวรวมถึงคดีอื่นๆที่ยังค้างอยู่สามคดีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่าจะพูดคุยกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก่อนแต่ยืนยันว่าจะมีการถอนฟ้องทั้งหมด พร้อมย้ำว่าความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลังจากนี้ต้องยุติแล้วไม่มีใครขัดแย้งกับใคร ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีสีหน้าค่อนข้างแจ่มใส แต่สังเกตได้ว่าตาทั้งสองข้างแดงบวมไม่เท่ากัน นอกจากนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ให้สัมภาษณ์หลังรายงานตัวถึงกระแสข่าวที่ถูกมองว่าใกล้ชิดกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเรื่องถึงออกมาเป็นเช่นนี้ว่าไม่เกี่ยวส่วนการไปตอนนั้นเพื่อไปทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยขบวนสำคัญเพราะเขาเป็นอดีตนายกพร้อมย้ำว่าไม่มีเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวอะไรทั้งสิ้นแต่เรื่องนี้เป็นการแก้ไขของนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหน่วย เมื่อถามย้ำว่าถูกมองว่าเป็นสายบ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้วพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ส่ายหัวพร้อมระบุว่าไม่มีสายไหนมีแต่เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเมื่อตอนนี้ให้มาทำหน้าที่นี้ก็ต้องมาทำเมื่อถามย้ำว่าได้อ่านคำสั่งย้ายที่ออกมาหรือยังเพราะทางผบ.ตำรวจก็ยอมรับว่าจากคำสั่งดังกล่าวก็เหมือนมีความขัดแย้งจริงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่านายกรัฐมนตรีต้องการที่จะแก้ไขปัญหาทุกอย่างเพื่อให้เกิดความสามัคคีในหน่วยงานเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่เพื่อประชาชนและเพื่อส่วนรวมเรื่องส่วนตัวต้องทิ้งไปให้หมดแต่อย่างไรวันนี้ก็ยังไม่มีการพบนายกรวมถึงเลขาธิการนายกซึ่งวันนี้มารายงานตัวกับปลัดสำนักนายกก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวจะไปดูห้องทำงานพร้อมยืนยันว่าจะมาทำงานทุกวันไม่มาไม่ได้ ตนได้รับมอบหมายให้ดูงานด้านที่ปรึกษากฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารต่างๆและการกระจายอำนาจซึ่งเชื่อว่าจะทำหน้าที่ได้ดี เมื่อถามต่อว่าความขัดแย้งครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดเลยหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ย้ำว่าจบทุกอย่างก็ต้องจบเพราะเมื่อวานก็คุยกันแล้วทุกอย่างต้องเรียบร้อยซึ่งองค์กรต้องอยู่และต้องแข็งแรงเพื่อทำงานให้ประชาชนโดยไม่มีการแบ่งฝ่ายก่อนย้ำว่าจะไม่มีความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้น เมื่อถามว่าคนมองบิ๊กโจ๊กมีชีวิตที่ สิบถึงสิบเอ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยิ้ม พร้อมบอกว่าไม่มีอะไรหรอกวันนี้ก็ทำหน้าที่ปกติเขามีโอกาสให้ทำงานก็ต้องทำงาน ส่วนรอบนี้จะ never die หรือไม่ตนไม่รู้เพราะก็ทำหน้าที่ไปตามปกติตามที่ได้รับมอบหมาย เมื่อถามต่อว่าเมื่อมีปัญหาทุกครั้งก็กลับมาได้ตลอดนั้นได้มูอะไรหรือไม่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าไม่ได้มูก็ทำหน้าที่ให้ดีเพราะการทำหน้าที่ต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นมั่นใจศรัทธาและคลายความทุกข์ให้ได้ซึ่งนี่คือหน้าที่ของข้าราชการแผ่นดินอยู่แล้ว ส่วนเรื่องคดีความยังไม่ได้นัดคุยกับผบ.ตำรวจโดยจะมีการนัดคุยอีกทีหนึ่ง เมื่อถามว่าทำไมยังยิ้มได้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยิ้มเขินก่อนระบุว่าตนอารมณ์ดีนี่ก็กลับบ้านไงโดยตนไม่รู้มาก่อนและรู้พร้อมกันแต่ก็เป็นเรื่องที่ผู้บังคับบัญชาพิจารณาแล้ว ในช่วงท้ายถามว่ามั่นใจแค่ไหนว่าจะได้กลับสตช.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าตนไม่รู้ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีเขาให้อยู่ไหนก็อยู่ตรงนั้นเพราะทุกที่สบายใจหมดอย่าไปคิดมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังเข้าพบสปน.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมด้วยนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกได้เดินจากทำเนียบในรัฐบาลมาดูห้องทำงานที่ชั้นสี่ภายในห้องศูนย์ประสานงานจิตอาสาภาครัฐสำนักงานกุมภาพันธ์เดิม ฝั่งตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลโดยกล่าวติดว่านี่เรายิ่งกว่าดาราอีกวันนี้มาดูห้องทำงานจะเข้ามานั่งทำงานที่ทำเนียบผู้สื่อข่าวถามว่าจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปหรือไม่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์กล่าวว่าติดราชการสามวันต้องดูภารกิจอื่นก่อนจากนั้นนหนูพอพานลลิงตอต่ออ่างสุรเชษฐ์ได้เดินตามมาสมทบเพื่อเข้าไปพูดคุยโดยระบุว่าจะไปพูดถึงภารกิจอื่นที่ยังค้างอยู่จากนั้นได้ไปดูห้องทำงานซึ่งอยู่ที่ชั้นสามของสำนักงานกุมภาพันธ์เดิม อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุเรศถูกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในขณะนั้นมีคำสั่งให้ขาดจากตำแหน่งโอนไปเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งที่ปรึกษา